สวัสดีจ้าพี่น้อง จ้ามื้อนี้ทั้งช่องอีสานบ้านนา อาสิพาพี่น้องไปเบิ่งงัวเด้อจ้าเด้อ เพิ่นต้องการขายงัวจ้าพี่น้อง งัวงามๆงัวสวยๆคอกบ้านๆจ้าพี่น้อง คุณแม่กำลังเดินทางเด้อจ้าพี่น้องเด้อ พี่กัดเพิ่นนี่อยู่บ้านดอนเจริญเด้อจ้าเด้อหรือว่า บ้านดอนเชียงยืนจ้าพี่น้อง แต่ว่าส่วนคอกงัวเพิ่นนี่ อยู่ทางบ้านดอนเจริญเด้อจ้า บ้านดอนเจริญตำบลดงเย็น อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีจ้าพี่น้อง จ้าช่วงนี้ก็ เป็นเวลาประมาณ2 โมงแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปชมเลยจ้ะพี่น้อง บ้านดอนเจริญจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง จ้ามื้อนี้ทั้งช่อง พาพี่น้องมาชมงัว เกษตรกรเด้อจ้าเด้อเพิ่นเลี้ยงงัวหลายจ้าพี่น้อง ซื้อมาขายไปคือกันละจ้าพี่น้อง งัวเพิ่นมีแต่ตัวแม่เด้อจ้าพี่น้องมีแต่งัว เอามา ต่อยอดเอามา เลี้ยงเอาลูกเอาเต้ามันนะจ้าพี่น้องเนาะ ตัวน้อยๆนี่เอาออกมาขึ้นว่านนี่ เป็นตัวเทิกจ้าพี่น้อง นี่จ้าแม่เพิ่นจ้า ตัวนี้ก็รอคิวคลอด โอ้อิซูมิซิเพิ่นใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ใหญ่แล้วจ้ะพี่น้องนี่ นมเริ่มตึงแล้ว อันนี้ก็อีกบ่โดนเนาะจ้ะนี่เนาะเมื่อแม่นี่ ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะลักษณะของงัวใกล้สิคลอดลูกเนาะ ดินเพิ่นก็สิใหญ่บักใหญ่ แล้วก็นมเพิ่นก็สิตั้ง เต้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จ้าเรื่อยๆจ้าพี่น้อง ป้าดเต็มคอกเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เต็มคอกจ้ะพี่น้องเดี๋ยว เราไปพบพ้อกับเจ้าของงัวเพิ่น ใส่สิขายงัวบัดเตีย
สามตัวนั้น150,000เปิด150,000นั่น
เดี๋ยว
เบิ่งดูหัวหลุนเบิด
สามโต
มันแม่นตัวมีลูกแล้วมันแล้ว
จะ พี่น้องเพิ่นสิขายงัว
4 เดือน 4 เดือน ใบเกิดไปยัง
ป๊าดงัวมางามแต่พี่น้องนี่ โอ้ มาสูงแท้มันสูงประมาณเท่าใดแม่นั่น
140
เลี้ยวเบิ่งจังสีคือสูงเนาะสูงคักเนาะ โอ้ สิบ่ร้อยเกือบ150คุณบ่โอ้ยพี่น้องงัวหยังคือมักกล้องแท้ กล้องมาถ่ายละเลี่ยว่าซั่น อันสามโตนี่แม่ลูกเบิดบ่
มันนั่นตัวนั้นมันลูกเขาท้องแล้วนั่น นี่ลูกมันตัวนี้
ตัวนี้นี่ลูกตัวนั่น
เออตัวนี้น้องตัวนั้น
โอ้ โอ้โอ้ยเนาะอีหลาเอ้ยแต่มันมึงมักกล้องเนาะ
ว่าลูกแรก
มันก็น่าเมียจะเข้าไป
กูเห็นตั้งแต่มึงเว้าจ้อยๆอยู่ผู้เดียวย่าเรียเปิดเบิ่งขึ้น
ส้มนะ เบิ่ง
เอ้ยหลวงมันบอกกูมั่วไปแล้ววะ
<laughs> จ้าพี่น้องงัวแม่นี่เพิ่นสมไว้แล้วเด้อจ้าเด้อนี่เด้อ
โคตรแม่มัน
สม อันสมติดท้องแล้วบ่นี่
บ่แม่นตัวนี้ตัวพูนตัวแม่
โอ้ตัวพุ่นบ่สม
ตัวพูน
เออแม่มัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นงัวดื้อบาดนี้ งัวหยังคือมักกล้องแท้ อ๋อสิได้ถ่ายอยู่บ่ได้นำกวนอยู่นี่ เอ้อ นี่ล่ะสิได้ถ่ายอยู่บ่ โอ้
ตายแล้ว
จ้าพี่น้องเอ้ยงัวแม่นี่เนาะสูงใหญ่หนา แข้งขาใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่จ้าลูกสาวเพิ่นจ้าพี่น้องนี่
นี่จริงๆเนี่ยก็ดู ตาย
<laughs> เฮ็ดกางเกงเฮียลงนี่เฮ็ดจังไดบาดนี่พี่น้องเอ้ยกางเกงกัน <laughs> จ้าพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นเนาะ แม่นี่สมแล้ว ป้าพี่น้องงัวใหญ่จ้าพี่น้อง
เขาจะได้กล้วย
โอ้สามตัวนี่เพิ่นเปิดราคา
เขาเฮ็ดแม่บอกไว้
อัน ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลูกของแม่นั่นจะเป็นเอื้อยของตัวนี้จ้ะ เป็นเอื้อยของจีดื้อนี่
ว่าลูกแรกนี่
อันอ้ายว่าไว้เท่าใดก็
ลูกแรก
150,000
เปิด150,000ต่อรองได้นิดหน่อย
เปิด150,000เด้อจ้ะพี่น้องงัวสามตัวแม่ลูกสี่ในท้องจ้ะพี่น้อง ซื้อเที่ยเดียวได้สี่ตัวเด้อจ้ะพี่น้องเนาะนับในท้องน้ำจ้ะ เปิดไว้150,000จ้ะพี่น้องเพิ่นว่าต่อรองได้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจเด้อจ้ะได้งัวใหญ่จ้ะงัวงามจ้ะพี่น้อง หางเกือบตกดิน อกหางหนาจ้ะพี่น้องขาใหญ่ หางหนาขาใหญ่จ้ะพี่น้องงาม
หางลากดิน
หางลากดินจ้ะพี่น้อง อู้ใหญ่จ้ะพี่น้องขนาดงัวแม่นี่งัวแม่สาวเด้อจ้ะนี่งัวแม่สาวเพราะพี่น้องบ่ได้ทายดีดอกอีนี่มันกวน
ที่เดียว
จ้ะพี่น้อง
ที่เขา
ซื้อสามได้สี่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ งัวแดงจ้ะพี่น้องงัวงามมากๆเลยจ้ะพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อจ้ะเด้อ
ลาดที่
เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์ให้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สนใจก็โทรมาทักมาถามเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกสองโคมเนาะจ้ะเนาะ สองโคมนี่เพิ่นยังบ่ว่าจ้ะพี่น้องนี่
วายุวายุ
โอวาอยู่ว่าเบิดว่าซั่น โอ้
120,000ห้อง120,000สี่ตัว
สี่โตเท่าใดก็
120,000
สี่โตพี่น้องคือหมายถึงว่าสองโคมเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ สองโคมนี่120,000ก็คือโคมละ60,000เนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันนี้ลูกเพิ่นนอนอยู่นี่โตเถิกบ่ โตเถิก เดี๋ยวอีกแม่นี่เด้โตใด ตัวนี้กระเถิกว่าซั่นเนี่ยตัวน้อยๆช่องนี้จ้ะพี่น้อง จากโคมแม่ลูกลูกเป็นโตเถิกจ้ะพี่น้อง เพิ่นห้องไว้โคมละ60,000เด้อจ้ะพี่น้องเด้องัวหัวหลุนกับมีจ้ะ นี่นะแม่นี่งามคักนี่ อีพี่น้องโคมนี่ โคมนี่นาสนเด้อจ้ะนี่กับลูกนี่มีแต่ตัวแม่เด้อจ้ะนี่ เพิ่นห้องไว้140,000 150,000ต่อละ <laughs> บ่ทันไปฮอดไสลง 1,000แล้ว <laughs> เว้าผิดเว้าถูก <laughs> เพิ่นห้องไว้150,000นะจ้ะเด้อสามโตนี่สี่ในท้องเด้อ150,000ต่อรองได้ <laughs> ผู้ใดเห็นคลิปก็เว้าผิดเด้อจ้ะเด้อไปลดราคาเพิ่นลง1,000 <laughs> จ้าพี่น้องอันนี้ก็โคมละ60,000เด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็ยังออกอยู่จ้ะยังออกใหม่ๆอยู่ใกล้สิออกแล้วแม่นี่จ้ะพี่น้องนี่ โอ้ยก็สอนงัวเพิ่นนะพี่น้องเนาะ ซื้อมาขายไปเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจจะเอางัวไปเลี้ยงใส่นาแรงบ่อึดหม่องเลี้ยงพี่น้อง เลี้ยงไว้พอได้ราคาเฮาก็ขายออกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่มีหลุบทุนจ้ะพี่น้องถ้างัวสมบูรณ์ งัวสมบูรณ์แบบเด้อจ้ะเด้อแบบนี้เด้อ คือแบบนี้บ่ผิดหวังเด้อจ้ะพี่น้องนี่ งามจ้ะพี่น้องงัวหูจ้ะงัวหู งัวหูจับได้บายได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ จ้ะผู้ใดสนใจเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวคุณแม่สิขึ้นเบอร์ให้เด้อจ้ะ
หมดในนมมันก็
งัวงามจ้ะพี่น้อง
ตกปุกออกมาเลย อุ้มเอาลูกก่อนเอาลูกมันนี่
โอ้ยโอ้ยเหยียบลูกเหยียบลูกอ้าวเหยียบอีหลี เอาบ่เป็นลูกมันไปเหยียบลูกเขา มันอยู่ใกล้กันโพด
นายไม่อยู่นะ
โอ้
นาย
ออกมาได้นี่มือสอง
เอาลูกลูกลูกบักลาลูก
แต่เมื่อสองหนึ่ง
เอา
มันเจ็บ
โอ้ย เป็นงัวปีนี้จะเป็นยังไงตกแต่โตถึกเนาะงัวเนาะ
โอ้งามเลยสีเขียวเนี่ยถึงว่า มันมีด่างขาวๆนี่มันสีเขียว ก็บอกที่ไหวผมมันจะออกขาวๆสีมัน
อัน
ตัวมันแดง
ถ้าพี่น้องเขาสนใจอันบอกเบอร์เพิ่นเนี่ย
089
บอกไป จะได้ความรอ
917 0899171025
จ้าพี่น้อง ตามนี้เด้อจ้าเด้อ
บอกพี่กันเลยนะ
นี่หยังอันนี้
มันแซง
มันแซง
หากินง่ายเลย
จ้าเดี๋ยวได้ง่วงงามๆเด้อจ้าพี่น้องเด้อ สนใจก็ทักมาตามเบอร์เด้อจ้าพี่น้องเด้อซื้องัวไว้ นี่ละจ้าพี่น้องงัวเพิ่นจ้าพี่น้อง เพิ่นเกี่ยวอันใดมาให้มันกินนี่ โอ้เขาที่มันอันขึ้นกับหญ้า เขาที่มันอันบ่ถอกพี่น้อง เกี่ยวมาให้งัวกิน เด้อพี่น้องเด้อสนใจกับตัวนี้บ่ทันได้ขายติ โอ้สองตัวนี่บ่ว่าแม่นี่สิออกเดือนใดนี่ มกราท่านว่ามกรา โอ้ก็อีโอ้บ่โอ้ข่อยเบิ่งผิดเพราะว่ามันสิออกอันจักอาทิตย์หนึงว่าซั่น เพราะว่าเห็นอันอีปีเห็นอีปีมันไข่หั่นนะ
รู้กันว่ามันสิลื่นกันอยู่2 เดือนนะกับงวด
โอ้ลื่นกันอยู่2 เดือน ลื่นกันอยู่2 เดือนก็สิบ่ออกอันท้ายเดือนอันท่านมาพุ่นบ่
มันมาเป็น
อืม
ตุ่นมกรา
อืม โอ้กินดีบ่หยางสิ
กินอยู่เด้
เนาะ มันอัน
เที่ยง
เขาก็เสี่ยงปนกัน แล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นเลี้ยงงัวแบบ สำบายหญ้าเฟี้ยงหญ้าบ่อึดบ่อยากเด้อจ้ะ เวลาที่แม่ว่าไอ้โคมสามตัวนี่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ งามงามพี่น้องเอ้ย อันแม่หัวหลุน งามพี่น้อง แต่พี่น้องนี่ก็แม่ลูกซ้ำอำทำโอ้อีโบด มาแล้ว เดี๋ยวถามเพิ่น งามพี่น้องงามโอ้ยสะอ่อน ไอ้ลูกระบบบักละ อืมเขาเอิ้นสีอีหยังสีเม็ดบักขามเปียก งามงาม โอ้ยสะอ่อนน่ะสะอ่อนงัวงามสะอ่อนงัวงามพี่น้องเอ้ย เอาอันขายแต่งัวงามบ่อ้าย
ขายหอดคน
อันเมียงามขายบ่
บ่ห้ามบ่ขาย เอาไว้ให้มันจม
เอาผัดว่าอีกละ <laughs> ขายแต่งัวงามพี่น้อง <laughs> เมียงามบ่ขายว่าซั่น
ขาย2 ล้านก็บ่ขาย
เออแพงหลาย อันบ่มีราคาดอก อันเมียงามบ่มีราคาเอาไว้อันซอยเวียก โอ้พี่น้องก็สะอ่อนเนาะจ้ะเนาะ เด้อจ้ะพี่น้องเด้อสนใจก็ ทักขึ้นมาตามเบอร์เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ขายแตะงัวคนบ่ขายเอาบ่เซิงกันแต่ได้น้อย เที่ยวเนาะ งัวก็ได้ หยอกกันพี่น้องเอ้ย กรีดยางน้ำติ ช่วงนี้ได้กรีดบ่ นี่บ่กรีดอยู่ใกล้ๆนี่บ่โอ้สวนก็อยู่ติดกันนี่ โอ้ยมีหลายปานใดล่ะอันยางจักต้น
บ่หลาย200ล่ะ
200
มายาวไป
อัน200เวลาขายได้จักพัน
ก็เทื่อละ3,000กว่า 3,600
โอ้ 200ต้นนี่ติ
แล้วแต่ราคายาง
ฮะ
แล้วแต่ราคายาง
เดี๋ยวนี้ขึ้น
ยางละ18 บาท
เดี๋ยวนี้18เดี๋ยวนี้18บ่
18
18นี่ถือว่าบ่ขึ้นเนาะ ถ้าขึ้นมันต้อง20กว่าเนาะ
นอน ยางนอนขึ้นเขาเจ้าก็20
ยางนอนขึ้น มันเป็นอย่างที่ต่างกันยางนอนขึ้น
นอนขึ้นเพราะว่าเขาเจ้ามาประมูลเด้ออันนี้คือจังจกขายไปเลย
จกขายไปเลยบ่ได้นอนขึ้นสดๆว่าเถอะ เอาจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ขายงัวงามเด้อจ้าเมียงามบ่ขาย <laughs> ขอบคุณเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง